สวัสดีครับน้องๆพบกับครูพี่มดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ พบกับ EP 2 ในเรื่องของคณิตศาสตร์เริ่มจาก 0 ไปจนถึง 10 นะครับ ไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่านะครับ ตอนนี้เวลา 17:30 น.นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อในตัวคณิตศาสตร์ จาก 0 ไปจนถึง 10 นะครับใน EP ที่ 2 เนาะนะครับ อย่างที่พี่ได้รับปากไว้ว่าจะมา อธิบายต่อแล้วก็จะพาทำข้อสอบจริงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ อ่ะโอเคนะครับ จะขออธิบายอะไรสักหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย โอเคครับ เรามาเรียนรู้เนาะถ้าสมมติว่าอันนี้มันจะอยู่ใน ตอนที่ทิ้งท้าย EP 1อ่ะมันก็คือสรุปแล้วก็ step ที่ 3 จะตีโจทย์ใช่ไหมครับ ก่อนที่จะตีโจทย์เนี่ย เราจะต้องมาทำความเข้าใจนะครับ มาทำความเข้าใจกับ การวิเคราะห์ประโยคเป็นให้ประโยคที่มันเป็นwording ให้มันเป็นตัวเลขนะครับ คือภาษาไทยไม่ออกสักงั้นเลยอ่ะนะครับสมมติว่า a นะครับ a มากกว่า b นะครับ เวลาที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ เราก็จะเขียนได้ว่า a ลบ b ตัวนี้ถูกไหมครับคำว่ามากกว่า b ก็คือ a ลบ b ทีนี้ ถ้ามีต่อนะครับ ถ้าบอกว่า a มากกว่า b อยู่ 8 นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวเลขนี้เป็น เหมือนเป็นลูกศรนะครับ a ลบ b จะเป็นอะไรจะเป็นเท่ากับ 8คำว่าอยู่ก็คือเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมครับวิธีการวิเคราะห์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เวลาที่พี่เริ่มสอนเด็กอ่ะพี่ก็จะเริ่มสอนแบบนี้ก่อนให้วิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าC นะครับ มากกว่า n นะครับ อยู่ 5นะครับ5อยู่ 6ก็ได้อะ เวลาที่เราทำเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นทาง ตัวเลขคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะกลายเป็น c ลบอะไรครับ n นะครับอยู่ 6 แบบนี้ถูกไหมครับ อันนี้เราพอที่จะเข้าใจได้ง่ายเนาะนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ ถ้า b อีกอันนึง b นะครับน้อย กว่า m อยู่ 3อยู่4ก็ได้ เวลาที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ เราก็จะใช้อะไรขึ้นหน้าก่อนนะครับเพื่อป้องกันการที่เราจะสับสนเราก็ใช้ตัวที่มากกว่าขึ้นก่อนเนื่องจากว่า b น้อยกว่า m ใช่ไหมเวลาที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็จะใช้อะไรครับ m มากกว่า b อยู่4เราก็ได้เขียนสลับกันแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับลองไปฝึกทำนะลองไปฝึกวิเคราะห์นะครับ ขั้นต้น เราก็จะได้การฝึกทำตัวที่มันเป็นเครื่องหมายบวกลบแบบนี้ก่อนทีนี้มาดูเครื่องหมายพวกที่เป็น คูณกับหารนะครับมาดูนะครับA นะครับ เป็น2เท่า ของ n A เป็น2เท่าของ n ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ A เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับ2เท่าของก็คือคูณนะครับของ n ก็คือเราจะเขียนแบบนี้โอเคไหมครับ a เป็น2เท่าของ n ก็คือ a เท่ากับ 2n โอเคไหมครับแค่นี้เองเนาะนะครับB เป็น1ใน5ของ P การเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่ายังไงครับก็คือ b เป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ1ใน5ก็คือ1ส่วนอะไรครับ ก็คือ1ส่วน5ใช่ไหม ลองเล็บภาษาคณิตศาสตร์ แล้วก็เทียบคอมพิวเตอร์ขี้เกียจหาไอตัวเศษส่วน1ใน5ก็คือ1ส่วน5ของก็คือคูณก็คือแบบนี้นะครับเนี่ยวิธีการวิเคราะห์ในเบื้องต้นนะ คือถ้าอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะครับคนที่เก่งกว่าหรือว่าคนที่ผ่านเรื่องนี้ไปแล้วก็ข้ามไปดูคลิปอื่นได้เลยนะครับอันนี้ก็สอนน้องในเบื้องต้นในการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ ทีนี้ครับ หลังจากที่เรารู้ตรงนี้แล้วนะ ก็อย่างว่ามันเป็น เรื่องเริ่มต้นเนาะพี่ก็อยากจะเอาโจทย์ที่มันเริ่มต้นทีนี้โจทย์ลักษณะที่มันเริ่มต้นมันอาจจะเป็นพวก เป็นตัวเลขเนาะเป็นตัวเลขเดี๋ยวพี่ตอนแรกอ่ะพี่เตรียม เรื่องของอายุไว้นะครับอายุไว้นะแต่ว่า ก็เดี๋ยว ขอเอาตัวที่มันดูแล้วมันง่ายก่อน ง่ายกว่านี้ก่อนนะครับ เอาเรื่อง หลักๆเราก็จะอิงตามไอตัว 1,500 ข้อนะครับของเพจนายร้อยเขาเนาะ นะครับก็ขออนุญาตเนาะ ข้อ4เนาะเดี๋ยวพี่จะ ลงตรงนี้ตรงปรับพื้น ลงตรงนี้นะครับ เห็น อันนี้พี่ด้วย เอาข้อ4ก่อนอย่างง่ายก่อนนะครับเหมาะสำหรับ อย่างง่ายอย่างง่ายคนเก่งแล้วไปก่อนไปดูคลิปอื่นก่อนนะครับ คนที่ยังไม่ได้เขาก็ยังมีอยู่นะก็ต้องให้ ความสำคัญกับน้องที่ยังไม่ค่อยได้ก่อนนะครับทีนี้ครับ โจทย์ข้อนี้นะ ว่ายังไงเนี่ยโจทย์ข้อนี้ อันนี้มันง่ายแล้วแต่ว่าเราลืม สองจำนวนสองจำนวนมีค่าต่างกันก็คือ อันเนี้ยให้ตัวเป็นตัวแปร x กับตัวแปร y แล้วกันนะครับ ให้ x เนี่ย เป็นจำนวนมากนะครับ จำนวนมากแล้วกันนะ แล้วก็ให้ y เป็นจำนวนน้อยนะครับ เป็น จำนวนน้อยนะครับ ไงต่อเนี่ย มีค่าต่างกันจำนวนสองจำนวนมีค่าต่างกันและผลรวมเท่ากับ 30อ๋อสองเท่าของจำนวนน้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ จำนวนสองจำนวนต่างกันก็หมายความว่าคำว่าต่างก็คือ เราจะรู้ว่าเราต่างกันเท่าไหร่ก็คือเราต้องลบใช่ไหมครับดังนั้น x ลบ y ก็มีค่าเท่ากับ2ใช่ไหมนะครับก็อย่างที่เขาบอกเนาะอันนี้ก็เป็นสมการแรกใช่ไหมก็เขียนเหมือนกับสมการ สองตัวแปรปกตินะครับ ต่อไปคืออะไร และผลรวมเท่ากับ30ผลรวมก็คือ x บวกอะไร คำว่ารวมก็คือ x บวก y ใช่ไหมครับเท่ากับ30มันจะกลายเป็นตัวสมการแบบนี้ใช่ไหม อันนี้นะครับ ทีนี้ สองเท่าของจำนวนน้อยคืออะไรก็ อย่างแรกเราก็ต้องหา x กับ y ออกมาก่อนอ่ะสองเท่าของจำนวนน้อยก็คือหาอะไร หา y ใช่ไหมเพราะว่าเราให้ y เป็นจำนวนน้อยนะครับ โอเค ดังนั้นเราก็เป็นการแก้สมการ2ตัวแปรแล้วนะครับอ่ะทริคของพี่เนาะการแก้สมการ2ตัวแปร ถ้ามันมีเครื่องหมายสัมประสิทธิ์ที่ค่าที่เท่ากันอันนี้คือสัมประสิทธิ์อะไร1อันนี้ก็คือลบ1กับ1ใช่ไหมครับถ้าสัมประสิทธิ์มีค่าเท่ากันแต่เครื่องหมายต่างกันให้จับบวกกันนะครับนั่นหมายความว่า ขอดึงตัวนี้ก่อนมาใช้หน่อย นั่นหมายความว่าเราจะใช้ สมการที่1บวกสมการที่2เลยใช่ไหม นะครับเวลาบวกนี่ครับ 2x พี่เขียนเลยนะ 2x บวกอ่ะ x บวก x เป็น 2x ถูกไหมเราบวก ตัวแปรบวกกันใช่ไหมครับทีนี้ลบ x บวก y ไอ้ลบ y นี่คู่ y นะครับ ลบ y บวก y ก็คือเป็น0ถูกไหมครับหายไปถูกไหมนะครับ แล้วก็เป็น32นะครับเนี่ย30บวก2ก็เป็น32เดี๋ยวนะข้อนี้ 2x บวกหาย 3x จำนวนต่างกัน2เท่าของจำนวนน้อยมีค่าตรงกับข้อใด2เท่าของจำนวนน้อยเหรอ อ๋อ แสดงว่า x ในที่นี้ก็คือ 16 ใช่ไหมครับ x เท่ากับ 16 แสดงว่า y ก็คืออะไร ก็คือถ้า x เท่ากับ 16 ก็เอา x เข้ามาแทนในสมการที่ 1 ก็ได้ ก็จะกลายเป็น 16 ลบ y นะครับ เท่ากับ 2 ดังนั้น y ก็เลยมีค่าเท่ากับย้ายข้างมาใช่ไหม ย้ายข้างมาสุดท้าย y ของเราจะมีค่าเท่ากับ ย้ายข้างเมื่อวานเราสอนเรื่องย้ายข้างแล้วเนาะนะครับลบ2มีค่าเท่ากับ14ใช่ไหมครับ14และเขาถามอะไร ถามหา2เท่าของจำนวนน้อย ซึ่งจำนวนน้อยคือเลข14 2เท่าก็คืออะไรครับ ก็คือ14คูณ2ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น28โอเคนะครับ ในขั้นต้นเนาะก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะทิ้งให้ก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแบบสั้นๆได้ใจความนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเคลียร์ข้อนี้ให้เนาะนะครับ เรื่องของสมการอายุ ซึ่งพี่จะต้องพาทำในเรื่องของอะไรก่อน เรื่องของการวิเคราะห์ว่า อายุ A มากกว่าอายุ C อยู่ 3 ปีอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะลักษณะคล้ายๆ pattern ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอายุเนี่ยออกตลอดนะครับสำหรับของตำรวจนะครับนักเรียนช่างแล้วก็นักเรียนนายสิบก็จะออกอยู่นะครับ แต่ในขั้นต้นเนี่ยก็ให้เราเข้าใจหลักการการแก้สมการตัวนี้ก่อน วิเคราะห์ออกมาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ในขั้นต้นก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันนะครับใน EP หน้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ267 คนอ่ะ ขาดอีก700กว่าคนอ่ะ สนับสนุนด้วยนะ